เดี๋ยววันนี้มาสเตอร์จะมาแชร์นะครับ การใช้ vsCode จะต้องมี extension ที่ให้มีความสามารถในการเขียน Flutter ได้ มาเริ่มเลยว่าครับว่ามาสเตอร์ใช้ extension อะไรบ้าง สวัสดีครับ ผมมาสเตอร์อึ่งครับ เดี๋ยววันนี้มาสเตอร์จะมาแชร์นะครับ การใช้ vsCode จะต้องมี extension ที่ให้มีความสามารถในการเขียน Flutter ได้ มาเริ่มเลยว่าครับว่ามาสเตอร์ใช้ extension อะไรบ้าง ครับมาสเตอร์จะมาที่ตัว vsCode นะครับ สิ่งแรกครับ ให้คุณทำการเปิดตัวตัวที่เป็นนะครับ extension ก่อน extension ตัวแรกครับที่เริ่มการติดตั้งตัวแรกครับ ให้คุณทำการค้นหาคำว่า flu flutter ตัวนี้ flutter flutter enter ไปแบบนี้ ตัวแรกครับที่เราการติดตั้งก็คือ extension ของตัว flutter ตัวนี้ครับ ตัวนี้จะประกอบไปด้วยนะครับ ตัว compiler นะครับ จะมี Dart แล้วก็จะมี Flutter จะทำให้ตัว vsCode เราอะสามารถเข้าใจนะครับ ตัวภาษา Dart นั่นเองครับ เพื่อที่จะมี compiler ในการแปลงมันไปเป็น binary นั่นเองนะครับ ติดตั้งให้เสร็จ แบบนี้ ตอนติดตั้งก็ทำการกดไปครับ มันจะมีสีฟ้าๆแบบนี้วิ่งมาติ้วๆๆจนเสร็จก่อนแบบนี้นะครับ ให้เสร็จก่อนนะครับ ให้เสร็จก่อนใจเย็นครับ ต่อไปครับมาดูตัวที่สองแบบนี้ครับอันนี้ไม่ได้ทำแบบทำสดเลยนะครับเห็นไอเดียว่าเราติดตั้ง extension เป็นยังไง เราจะใช้ vsCode ในการเขียนภาษาอ่าเขียน Flutter ภาษา Dart เนี่ยต้องมี compiler ของมันครับ ตัวนี้ครับเป็นตัวทำการติดตั้งตัวตัว support ต่างๆนะครับ ของตัว vsCode เสร็จก่อนนะครับรอเขาครับจะมีสีฟ้าฟ้ารอฟ้าฟ้าเดี๋ยวมันวิ่งจนเสร็จก่อน ติดตั้งจนเสร็จก่อนเสร็จนะครับให้เสร็จก่อนใจเย็นนะครับปั๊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 บนะครับให้เสร็จก่อนทำไมวันนี้นานจังเลยไฟเน็ตไม่ดีนะครับโอเคครับพอติดตั้งเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับ ตรงนี้ก็จะขึ้นเป็นคำว่านะครับ uninstall แล้วก็ disable ถ้าติดตั้งเสร็จแล้ว ต่อไปครับตัวที่สองครับ ให้ทำการ search หานะครับนะครับคำว่า awesome f a w e e w e a w e s o m e sum แล้วก็ f f l u t r flutter awesome flutter ครับ ตัวนี้มาสเตอร์ใช้ในการที่จะทำการ gen code ครับ เดี๋ยวให้จับเป็นใหญ่ๆหน่อยเห็นไอเดียตรงนี้เดี๋ยวครับเป็นตัวนี้ครับ ตัวนี้ครับชื่อว่า awesome flutter ติดตั้งเลยครับ ตัวนี้อธิบายให้ฟังคือว่าในการในการเขียนโค้ดเนี่ยเราจะมีการ gen code อย่างเช่นคุณต้องการสิ่งที่ชื่อว่า stateless นะครับ ให้พิมพ์คำว่า stateless w เนี่ยจะเจอคำว่าเลือกที่ stateless w ปุ๊บเนี่ยมันจะ gen stateless เลย stateful w จะ gen stateful เลย คุณสามารถเลือก build เลือก instead นะครับ เลือก dispose นู่นนั่นแค่พิมพ์คีย์สั้นๆ แค่นี้ปุ๊บ เดี๋ยวมันจะทำการ gen code ได้เลยครับ ตัวนี้ง่ายมากเลยชอบเลยแล้วอวยใช้ตัวนี้ครับ ชื่อว่า awesome flutter Snapple นะครับ ตัวไปครับ มันจะต้องทำโมเดลครับ ตัวที่สามครับเรามาเราผ่านสอง extension นะครับ ตัวแรกชื่อว่า Flutter ตัวที่สองก็คือ Awesome Flutter ตัวที่สามครับ ชื่อว่า dart Dart แล้วก็ data Data C L A หรือ Class Dart Data Class ครับ Data Class คือตัวนี้ มีหลายยี่ห้อนะครับ Dart Data Class นะครับนี่ไง Dart Data Class Dart Data Class Dart Data Class เอายี่ห้อ Flutter ชอบยี่ห้อ Headset Good ครับ เพราะว่าปรับมันปรับง่าย เดี๋ยวคราวหน้าจะสอนวิธีการ config มันนะครับ ติดตั้งตัวนี้ด้วย ตัวนี้จะทำหน้าที่ในการสร้างหนึ่งคือ constructor ครับ constructor คือ method ที่มีชื่อเดียวกับ class นะครับ ตัวที่สองครับ ก็ใช้ในการ gen พวกนะครับโมเดลนั่นเองนะครับ มันจะทำการสร้างพวก constructor พวก toolmat พวก format ให้ ไม่ยากครับ เดี๋ยวมาเริ่มจากคราวหน้าจะมาเคลียร์นี้ให้นะครับ ตอนนี้ก็ครบแล้ว ดูครับเริ่มทำการกดตัวนี้ขึ้นมา ดูครับ นี่คือ extension ที่เราใช้อยู่ในการเขียน Flutter ครับ อย่างน้อยเนี่ยคุณมีของ สาม อย่างนี้ อย่างแรกก็คือ Flutter อย่าง สอง ก็คือ Awesome Flutter Snippet อย่าง สาม ก็คือ Dart Data Class นะครับ โอเคครับ น่าจะได้นะครับ โอเค งั้นมาเริ่มขออนุญาตเบรกวิดีโอก่อน เดี๋ยวคราวหน้าเรามาดูทริคและเทคนิคต่อไปครับ วันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ